วันนี้ผมได้ DJI Osmo Pocket 3 Creator Combo มาแกะกล่องลองใช้จริงครับ บอกเลยว่ามันเป็นเครื่องมือคู่ใจสายคอนเทนต์แบบไม่ต้องคิดเยอะเลย เปิดกล่องมาอย่างแรกที่ชอบเลยเคสแบบแข็งแรงจัดเก็บเป็นระเบียบ อุปกรณ์ครบ ทั้ง DJI Mic 2 ขาตั้ง mini tripod และตัวเลนส์มุมกว้างที่เป็นแม่เหล็กแปะปุ๊บใช้งานได้เลย ตัวกล้องเบามากครับ ถือถ่ายนานๆไม่เมื่อยมือ แถมมีหน้าจอ OLED แบบหมุนได้ขนาด 2 นิ้ว หมุนปุ๊บเป็นแนวตั้งทันที ไฮไลท์ที่สุดคือเซ็นเซอร์ 1 นิ้ว อันนี้โหดจริง รายละเอียดภาพดีขึ้นแบบเห็นได้ชัด โดยเฉพาะในที่แสงน้อย ระบบกันสั่น 3 แกนของ DJI นิ่งมากครับ แม้จะเดินถ่ายหรือขี่มอเตอร์ไซค์ก็ยังนิ่งเหมือนติด gimbal ขนาดใหญ่ ตัวไมค์ติดกล้องก็เก็บเสียงได้ดี แต่ถ้าต้องการเสียงชัดแบบโปรก็เสียบ DJI Mic 2 ที่ให้มาในชุดได้เลย แค่เปิดก็เชื่อมทันที รวมๆคือใครทำคอนเทนต์ท่องเที่ยว เดิน vlog หรือถ่ายงานเร็วๆ ตัวนี้ตอบโจทย์มากครับ พกพาง่ายใช้คล่องคุณภาพโหดเกินตัว และนี่คือตัวอย่างฟุตเทจ 4K60fps ที่ผมถ่ายตอนขี่มอเตอร์ไซค์ชมวิวภูเขา ลองดูความนิ่ง ความใสของภาพได้เลยครับ ใครสนใจกดตะกร้าได้เลย รับรองไม่ผิดหวังครับ